กลับมาแล้วกลับมาแล้วครับ สวัสดีทุกๆคน ที่ชม Dome Pakorn Lam ออนไลน์มาตั้งแต่ต้น ผมหายไปเกือบ2 เดือนนะครับ ในที่สุดผมก็ตัดสินใจว่าผมจะถ่ายคลิป ส่วนตัวกิจวัตรประจำวันของผมอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ ผมก็ดีใจกับตัวเองเหมือนกันที่ผมตัดสินใจได้แบบนี้นะครับ เพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าผมวุ่นมากๆเลยนะครับ ไปทำหลาย ๆ อย่างมาก ทั้งเปิดกล้องละครใหม่ ทั้งมีงานของค่ายไอคอนิกนะครับ กับศิลปินที่ออกใหม่วง New Old Stock นะครับ วุ่นวายมากเลย แล้วงานเพลงส่วนตัวด้วย แต่ว่า ได้อ่านทวีต ได้ดู Instagram ใน Facebook หลาย ๆ คนก็ถามมา เฮ้ยพี่เลิกถ่ายแล้วเหรอ ทำไมพี่ไม่ถ่ายต่อ พี่เป็นอะไร หายไปเลย งอนอะไรหรือเปล่า จริงบอกว่าที่พูดมาเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะฮะ แค่รู้สึกว่า ตัวเองวุ่นมาก จนชีวิตส่วนตัวไม่น่าสนใจเลย เพราะวันๆทำแต่งานไปหมด แต่ก็มีคนบอกมาอีก อ้าวพี่ก็ถ่ายตอนพี่ทำงานนั่นแหละครับ ผมอยากดู ผมก็เลยได้ความคิดว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปไม่ว่าจะวุ่นแค่ไหน ไม่ว่าจะยังไง ไม่ว่าจะตื่นนอน ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะถ่ายมาให้ดูเหมือนเดิมแล้วกัน ก็ขอบคุณนะครับที่ยังรอกันอยู่ แล้วก็ยังถามเข้ามา วันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีคลิปแรกอีกครั้งหนึ่งที่ผมถ่ายมาให้ดูกันนะฮะ นี่แต่งตัวเรียบร้อย ใส่ขาสั้น ใส่แว่นตา เพราะว่าวันนี้แดดแรงมากนะฮะเอาไม่ใช่ฮะ ก็จะออกไปกินสุกี้ MK เดี๋ยวผมถ่ายมาให้ดูที่ร้านสุกี้เป็นไงบ้างนะครับ จะไปกินกับวง New O เดี๋ยวเจอกันครับ บ๊ายบาย